สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ พบกับครูส้มค่ะ วันนี้เราเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านแม่แฝกนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องอวัยวะภายนอกนะคะ อวัยวะภายนอกคืออวัยวะที่เราสามารถมองเห็นได้นะคะ ด้วยตาเปล่าของเราเองนะคะ อ่ะลองสังเกตก่อนตอนนี้นักเรียนเห็นไหมคะ ลองมองไปที่เพื่อนที่พ่อที่แม่นะคะ จะเห็นไหมคะว่า เขามีตามีหูจมูกอะไรต่างๆ อันเนี้ยเขาเรียกว่าอวัยวะภายนอกนะคะ ซึ่งอวัยวะแต่ละอวัยวะนั้นมีความสำคัญ แล้วก็มี เรียกว่า ประโยชน์ของมันเองนะคะ ดังนั้นเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ตานะคะ ตาอยู่ส่วนไหนเอ่ยลองจับตาสิคะ ตาทำหน้าที่ช่วยในการมองเห็น สังเกตสีต่างๆได้ สามารถแยกแยะสีดำสีขาวหรือสีต่างๆได้ สิ่งที่สำคัญคือการดูแลรักษาดวงตาห้ามเอาอะไรกระทบกับตา ถ้า เราปิดตาดูซิ สมมติว่าตาเราบาดเจ็บลองปิดตาดูนะคะ ถ้าตาเราไม่สามารถมองเห็นได้ เราก็ ไม่สามารถ จะ เรียกว่าเหมือนคนปกติได้ แล้วก็เสียโอกาสที่จะ มองดูสิ่งโลกกว้างที่มันสวยงามนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องดูแลตาให้ดีเนาะอ่ะต่อไปหู หูอยู่ส่วนไหนเอ่ย ลองจับหูดูซิหูคนเรามีอยู่สองข้างนะคะ ข้างซ้ายและข้างขวานะคะ หูทำหน้าที่ช่วยในการได้ยินเสียงและการทรงตัวนะคะ เพราะว่า หูของคนเรานะคะ ลูก ห้ามเอาน้ำไปเหยาะใส่หู ห้ามเอา เรียกว่ากิ๊บอะค่ะ กิ๊บดำไปแคะหูเล่นนะคะ ไม่ได้นะคะ อาจจะทำให้หูชั้นในเราบาดเจ็บนะคะ อาจจะทำให้การได้ยินเสียงของเราลดลงนะคะ ดังนั้นต้องดูแลให้ดี ต่อไปจมูก จมูกอยู่ไหนลองชี้ซิ จมูกรูปร่างคล้ายกับรูปชมพู่จริงๆนะคะ เห็นไหมชมพู่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เห็นไหมจมูกจะคล้ายๆกับรูปชมพู่เนาะ จมูกนี่จะทำหน้าที่รับกลิ่นและเป็นทางผ่านของอากาศเข้าสู่ปอดก็คือเราหายใจเข้า รับอะไรคะ ออกซิเจนจากต้นไม้ แล้วเราก็หายใจออก ออกมากลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ มันทำให้เรานะสามารถมีชีวิตอยู่ได้นะคะ เพราะคนเราจำเป็นต้องใช้อากาศในการหายใจนั่นเองอ่ะต่อไปปาก ปากอยู่ส่วนไหนคะ ลองชี้ซิปากอยู่ส่วนไหน ปากนะคะ ริมฝีปากเนาะจะช่วยในการ พูดนะคะ รับอาหารนะคะ เป็นช่องทางในการพูดรับอาหารอะไรต่างๆที่เรากินเข้าไปนะคะ ปากก็จะมีคือถ้าเราไม่กินน้ำเยอะนะ มันก็จะปากแห้ง สามารถเป็นร้อนในได้ ดังนั้นต้องดูแลให้ดีเช่นเดียวกันนะคะ อวัยวะทุกส่วนมีความสำคัญอ่ะต่อไปฟัน อ้าปากมาลองส่องกระจกสิคะเห็นไหมคะจะมี อวัยวะที่เป็นสีขาวๆใช้สำหรับบดเคี้ยวอาหาร ให้มันเล็กลงเพื่อจะได้ย่อยง่ายนะคะ สิ่งนี้เรียกว่าฟัน ฟัน เราควรแปรงฟันทุก เช้ากลางวันและก่อนนอน ถ้าไปแปรงฟัน ถ้าเราไม่แปรงฟันนะคะ จะทำให้ฟันของเรานั้นผุ ดีไหมคะ ไม่ดีเนาะ ถ้าไม่ดีเด็กๆทุกคนนะคะ เด็กชั้นป.1 ทุกคนนะคะ ก็ต้องช่วยกัน แปรงฟันนะคะ ไม่งั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องพาไปหาคุณหมอนะคะอ่ะต่อไปลิ้น อ้าปากมาอีกค่ะ ถัดเข้ามาจากฟันก็จะมี อวัยวะแบนๆ ไม่มีกระดูกนะคะ ไอ้วันนี้จะช่วยในการออกเสียง เวลาเราพูดอะไรมาลิ้นก็จะตวัดขึ้นตวัดลงนะคะ แล้วก็ช่วยในการคลุกเคล้า อาหารตอนเรากินลิ้นก็จะคลุกไปเนาะ แล้วก็เราก็จะมีปุ่มรับรสด้วยนะคะ จะทำให้รู้ว่าอันนี้หวานนะอันนี้เปรี้ยวนะ เผ็ดนะ ดังนั้นลิ้น ถ้าเรากินเผ็ดจัด เปรี้ยวจัด ลิ้นเราก็จะเกิดการที่ต่อมรับรสอาจจะไม่ดีนะคะ ดังนั้นห้ามกินร้อนจัดด้วยนะคะ อาจจะพองได้เนาะ ดังนั้นช่วยกันดูแลลิ้นด้วยนะคะอ่ะต่อไปมือ ชูมือมา10 นิ้วมือนะคะ มือเรามีอยู่2มือ 1นิ้วมือมี1มือมี5นิ้วนะคะ2มือมี10นิ้วนะคะ เมื่อกี้ครูส้มพูดผิดไม่เป็นไรเนาะอ่ะ มือนั้นทำหน้าที่ใช้หยิบจับสิ่งของในการทำงานนะคะ มันจะทำให้เราจับได้มั่น ลองเราจับแก้วจับปากกาสิ ใช่ไหม ถ้ามันนิ้วหายไปข้างหนึ่งก็ยังช่วยได้ แต่ถ้าหายไปทั้งหมด ก็จะกลายเป็นคนพิการที่ใช้การไม่ได้ดังนั้น เราต้องควรระมัดระวังนะคะ ห้ามเล่นอะไรที่ พิเรนนะ เล่นอะไรไม่ดีนะ จนนิ้วขาดไม่ได้นะคะอ่ะต่อไปเท้า ดูซิเท้าคนเรามีกี่ข้าง มี2ข้างหรือ3ข้าง ใครมี3ข้างยกมือขึ้นนะคะ ปกติเท้าของเรานะคะ จะมีอยู่2ข้าง ข้างซ้ายข้างขวา เช่นเดียวกับหู แขนมืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ จะทำหน้าที่รับน้ำหนักของร่างกาย ช่วยในการเคลื่อนไหวเวลาเราจะไปไหน เท้าก็จะพาเราเดินไปนะคะ ช่วยในการทรงตัวนั่นเองเนาะอ่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ ใบงาน งานวันนี้ก็คืองานเรื่องอวัยวะภายนอกนะคะ ให้นักเรียนนะคะ นึกถึงกิจกรรมที่นักเรียนชื่นชอบนะคะ แล้ววาดรูปออกมา เช่นนักเรียนจะชอบร้องเพลงก็วาดรูปออกมา แล้วบอกว่ากิจกรรมที่ชื่นชอบคืออะไร ให้ใส่ตรงนี้นะคะ เนี่ยระบุเลยนะคะ ชื่นชอบคืออะไร และกิจกรรมตรงเนี้ย ใช้อวัยวะส่วนไหน คือส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็นักเรียนมีวิธีดูแลรักษาอวัยวะดังกล่าวยังไง ให้ระบุตรงนี้นะคะ อ่ะ วาย เป็นรอย โอเค หมดแล้วนะคะ ไม่มีละ โอเค วันนี้เรียนเพียงแค่นี้ค่ะ พบกันคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ